นะดูคนซนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเดี๋ยวรูปแม่ร่วง ลงมาเลย ไปไหนจะไปไหน ลงมา โชคดี โชคดีไม่ดื้อลูกกลับมาเดี๋ยวนี้เร็ว ลงมา ลงมานี่มาถอยมานี่มา มา มาหาแม่นี่ดูดู เนี่ยถ้าไม่มีสายคิดดูดิจะทำยังไงกับเธอ ฮะโชคดีได้ยินแม่ไหมเนี่ยลูกให้แม่ดุอีกแล้ว ไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวร่วง เดี๋ยวรูปร่วง มาเดี๋ยวนี้เลยลงมาเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆลงมาหาแม่เร็ว มา มาเร็ว ได้ยินไหม มาเร็วๆเลย มาเร็วๆเลยครับเร็วลงมาได้ไหมไม่ถึงเห็นไหม ไม่ถึงมาสิเร็วไปกลับไปที่เดิมก่อนกลับไปที่เดิมก่อนเร็ว กลับไป อ่ะไม่งั้นก็ลงมานาฬิกาเนี่ยลงมาเร็ว อ่ะลงมานี่เลยเร็วๆสิ มา มาลงมาหาแม่เนี่ย เนี่ยลงมา ดูดูเฉย ดูเฉยนี่หูดับแล้วตอนนี้หูดับแล้วตอนนี้กำลังดื้อหูดับไปแล้ว ได้ยินแม่ไหม โชคดีลงมาลูกมา อ้าวคนดื้อแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูไม้อาญาสิทธิ์นะ นะ นี่ นี่นี่ไม้อาญาสิทธิ์ใครมาเนี่ยนี่ใครดื้อเนี่ยกลับไปเดี๋ยวนี้เลย กลับไปเลย เออแล้วไงต้องลงมาหาแม่เลย เจอไม้อาญาสิทธิ์เนี่ยเป็นไง รีบ รีบนิดนึงเลย ฮะมา เจอไม้อาญาสิทธิ์แล้วจะจะดีเลยอ่ะจะน่ารักขึ้นมาเลยอ่ะมา มาเลยไม่ต้องช้าเออรีบอืม